สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต และเมื่อพื้นที่ใดมีปัญหาขาดแคลนน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้พระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาเหล่านั้นนะคะ ให้เขามีน้ำอุปโภคบริโภคทำการเกษตร และบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ค่ะ ดังเช่นที่บ้านถั่วแปบตำบลมะค่าอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ที่พระองค์ได้พระราชทาน โครงการขุดสระเก็บน้ำบ้านถั่วแปบ พร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้ราษฎรบ้านถั่วแปบได้มีแหล่งน้ำต้นทุนไว้ใช้ค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้น เดี๋ยวเราไปพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้ที่อยู่ในพื้นที่กันนะคะ คุณชัยวัฒน์ขอสินกลาง กำนันตำบลมะค่าหมู่หก ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะกำนัน
ครับสวัสดีครับผมกำนันชัยวัฒน์ขอสินกลางครับ
กำนันคะ แต่เดิมราษฎรบ้านถั่วแปบนี้เขาประกอบอาชีพอะไรกันบ้างอะคะ
เอ่อแต่เดิมก็ทำนาครับทำสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์ครับ
อืม ก็คือเป็นอาชีพทางการเกษตรกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วแต่ก่อนนี้บ้านเราเนี่ยใช้น้ำจากที่ไหนในการอุปโภคบริโภคกันล่ะคะ
ใช้น้ำจากสระหมู่บ้านนะครับแต่ว่าสระมีสภาพตื้นเขินครับแล้วก็ไม่มีแหล่งน้ำที่นำมาเติมได้ครับ
แล้วอย่างนี้ในพื้นที่ธรรมดาเอ่อเรามีปัญหาเรื่องน้ำ มีน้ำฝนเพียงพอไหมคะปกติ
ปกติน้ำฝนก็ไม่ค่อยเพียงพอครับเพราะว่าที่กักเก็บมันน้อยนะครับตื้นเขินด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ หมายถึงว่าถ้าฝนตกมาเราก็มีที่เก็บอยู่แค่นี้ ถ้ามันเยอะเกินก็ล้นหายหมด
ครับ ใช่ครับ
อ่า ค่ะ เอาแล้วอย่างนี้ ชาวบ้านเขาทำยังไงกันล่ะคะ ราษฎรในหมู่บ้านพอเวลามันเกิดมีน้ำไม่พอใช้ประสบปัญหาแบบนี้บ่อยๆ
ก็พอเกิดปัญหาบ่อยๆก็เจาะน้ำบาดาลครับ เพื่อบรรเทาไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะ เจาะน้ำบาดาล แต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงใช่ไหมคะกำนัน
ครับ ใช่ครับมีค่าใช้จ่ายก็ก็บริจาครวบรวมเงินกันเนาะเพื่อได้เจาะน้ำบาดาลครับ
อืม เจาะน้ำบาดาลใช้ แล้วน้ำบาดาลนี่คุณภาพดีไหมคะ
น้ำบาดาลก็เป็นน้ำจืดครับเจาะ เจาะได้น้ำจืดครับสองสองบ่อครับ
ค่ะ อ๋อ สองบ่อ แสดงว่าเราคือเป็นบ่อเหมือนกับเป็นบ่อของชุมชนแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม แต่มันก็ไม่พอใช้ใช่ไหม เพราะว่าราษฎรในหมู่บ้านเรามีประมาณกันสักกี่ครัวเรือนนะคะ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบหลังคาเรือนครับไม่ไม่พอใช้ครับตอนนั้นก็ก็ใช้แบบระบบประหยัดนะครับปิดเปิดเป็นเวลานะครับหรือก็เอาแกลลอนไปตักเอาอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วอย่างนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลในพื้นที่เป็นผู้นำมีการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะมีเรื่องของการเจาะน้ำบาดาลอย่างเดียวแบบนี้
คือ ผมก็จะ ถึงฤดูแล้งถ้าน้ำไม่พอใช้ก็จะเปิดปิดใช้เป็นเวลาครับเอ่อ ก็ใช้แบบประหยัดนะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เราต้องไปซื้อน้ำจากที่อื่นมาด้วยไหมคะ
เมื่อก่อนก็รอ จากทางอบต.มาแจกน้ำให้ครับถ้าไม่มีจริงๆ
อืมแล้วแล้วเคยเกิดภาวะแบบนั้นไหมคะกำนัน
เกิดครับสองปีซ้อน
อืม แล้วผลผลิตเป็นยังไงคะสองสองปีซ้อนที่แบบว่าจะต้องรอน้ำมาแจกจ่ายมาใช้
ภาวะนี้สองปีซ้อน
ชาวบ้านเป็นยังไงกันบ้าง
ชาวบ้านก็ลำบากครับต้อง ออกมารอเอารถเข็นมารอเอาน้ำที่ทาง จ่ายครับก็ลำบากพอสมควรนะครับ
ค่ะหลังจากที่เกิดปัญหาแบบนี้เป็นประจำทราบมาว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้ทำจดหมายขอพระราชทานความช่วยเหลือหรือเรียกว่าทำฎีกา ฎีกาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงนี้อยากให้กำนันเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ทาง ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ มีทางคุณบังออน จงจิตกลางนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับได้ถวายฎีกาขอ พระราชทานจากในหลวงนะครับเพื่อ มาขุดสระกักเก็บน้ำของบ้านถั่วแปบนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งแล้วก็ในการเกษตร ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยครับ
แล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมคะที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากนั้นก็ไม่นานครับก็มีเจ้าหน้าที่ จากหลายๆภาคส่วนนะครับรวมถึง กรมชลประทานหลายหน่วยงานนะครับลงมาดูพื้นที่นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทางองคมนตรีท่านก็เป็นผู้แทนพระองค์ลงมาดูนะครับแล้วก็ได้ขุดสระ ทั้ง สามแห่งนะครับ ให้กับหมู่บ้านของเราครับ
อืมก็คือมีสระเก็บน้ำเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้สามแห่งเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วสระน้ำสามแห่งหลังจากที่มีการขุดอันนี้คือขุดใหม่หรือว่ามีการขุดลอกของเก่าไปด้วย
มีขุดใหม่เพิ่มหนึ่งสระแล้วก็ขุดลอกของเก่าสองสระครับ
ค่ะ แล้วผลที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ ในขณะนี้ก็มีน้ำนะครับไว้ใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็ การปลูกผักเลี้ยงสัตว์ครับโคกระบือหรือเป็นสุกรนะครับชาวบ้านก็ได้ มีอาชีพ ขึ้นนะครับในการเลี้ยงสัตว์ในการ ปลูกผัก สวนครัวทำ ไร่สวนเล็กๆนะครับแต่พอมี
อืม
มีเงินได้ใช้
ค่ะ ก็คือไม่ต้องรอเจาะน้ำบาดาลหรือว่าไปขนน้ำจากที่อื่นมาแล้วทีนี้
ครับครับผม
อืมค่ะแล้วผลผลิตที่ปลูก ที่เราผลิตกันได้ในพื้นที่มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นผักชีครับมีถั่ว ฝักยาวแล้วก็ เอ่อเป็นผักคะน้ากวางตุ้งครับหลายๆอย่าง พริกมะเขือขายกันในหมู่บ้านเรา
อืม
ครับ
ค่ะ
พอได้ขายกันนะครับ
ค่ะดีกว่าแต่เดิม
ครับผม
อืมแล้วชาวบ้านเขาเคยมาเล่าให้กำนันฟังไหมคะว่าอุ้ยพอมันมีแหล่งน้ำมีขุดมีสระสามสามสามสระแบบนี้แล้วโอ้ยดีจังเลยใช้งานได้สะดวกสบายมีมีใครเคยมาเล่าอะไรให้ฟังไหมคะ
ก็มีครับมีชาวบ้านกลุ่มเลี้ยงสัตว์ก็ สามารถไม่ไม่ต้องไป ทุกเรื่องหาน้ำให้สัตว์ อีกแล้วนะครับก็ มีน้ำ ให้สัตว์ได้ ดื่มกินนะครับใช้แล้วก็ รวมถึงสร้างอาหารให้สัตว์ด้วยครับเป็นหญ้าครับหรือว่า แปลงหญ้าแปลง ปล่อยครับก็สามารถใช้น้ำตรงนี้ ลดต้นทุนการเลี้ยงด้วยครับ
อืม
ปลูกผักสวนครัวบางบ้านก็ ใช้ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองบ้าง
ค่ะก็เรียกว่าพอมีน้ำปุ๊บก็มีชีวิตชีวากันทั้งหมู่บ้าน
ครับ
ค่ะนอกจากใช้ในหมู่บ้านบ้านถั่วแปบแล้วแหล่งน้ำทั้งสามสระที่บอกว่ามีการขุดลอกแล้วก็ขุดใหม่ตรงนี้ได้ช่วยเหลือในพื้นที่อื่นๆด้วยไหมคะ
ก็มีช่วยเหลือหมู่บ้านติดกันครับเป็นบ้านดอนม่วงครับอยู่ติดกับหมู่บ้านของ หมู่หกนะครับติดกันหมู่ห้ากับหมู่หก
อืม
เผื่อปีไหนที่เกิดภาวะแล้งก็ บ้านดอนม่วงจะไม่ค่อยมีสระน้ำเหมือน ใหญ่ขนาดใหญ่ที่ในโครงการพระราชดำรินะครับก็สามารถแบ่งปันกันใช้ได้
อืมแล้วก็มีการส่งน้ำไปตามตามคลองส่งน้ำแบบนี้เหรอคะ
ครับมีระบบวางท่อประปาด้วยครับ
อ้าววางท่อประปาด้วย
ครับผม
ค่ะอันในเรื่องของการวางท่อประปาแสดงว่าแหล่งน้ำตรงนี้เป็นน้ำต้นทุน ให้เอาไปผลิตน้ำประปาสิคะ
ใช่ครับเป็นแหล่งน้ำต้นทุนผลิตน้ำประปาด้วย
อืม แล้วน้ำประปาอันนี้ส่งไปใช้ในพื้นที่ได้วงกว้างไหมคะเนี่ย
ตอนนี้ใช้ได้ทั้งหมู่บ้านนะครับแล้วก็ รวมถึงหมู่ห้าด้วยครับ ของบ้านดอนม่วงด้วยครับบ้านติดกัน
อืมค่ะก็ได้แบ่งปันในพื้นที่ใกล้เคียงให้มีน้ำใช้พอเพียงไปพร้อมๆกันแบบนี้แล้วในส่วนของการดูแลรักษาล่ะคะให้โครงการนี้อยู่คู่กับพื้นที่ของเราได้อย่างยั่งยืนตรงนี้มีการดำเนินการยังไงบ้างคะชาวบ้านเขาได้มีส่วนร่วมยังไงกันบ้าง
ครับ การดูแลรักษาก็จะดูแลในการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ก็สระอีกลูกหนึ่งจะจะเป็นสระที่สำรองน้ำก็ติดต่อประมงนะครับหาพันธุ์ปลามาปล่อยนะครับเพื่อที่จะเป็นการต่อยอดเป็นเงินรายได้หมุนเวียนของชาวบ้านในปีต่อไปครับ
อืมค่ะมีแล้วมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำหรือว่าผู้ดูแลรักษาในส่วนของโครงการด้วยหรือเปล่าคะ
เราก็จะตั้งคณะกรรมการนะครับจะตั้งคณะกรรมการดูแลน้ำประปาดูแลพื้นที่ทั้งสามสระนะครับมีคณะกรรมการดูแลการใช้น้ำนะครับระบบการส่งน้ำนะครับ เน้นการเข้า ของชาวบ้านให้ให้เยอะรวมถึงการใช้น้ำการประหยัดน้ำด้วยครับ
อืม
มีมีมีกรรมการดูแลครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เราต้องต้องมีการประชาสัมพันธ์หรือสร้าง การรับรู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
มีครับมีมีการประชุมทุกๆเดือนนะครับถ้า มีปัญหาในเรื่อง ของการเดินน้ำหรือว่า ในช่วงที่แจกจ่าย น้ำอยู่ครับมีปัญหาเรื่องท่อการเดินน้ำแตกหรือชำรุดทรุดโทรมนะครับหรือ มีการเปลี่ยนแปลงของค่าไฟหรืออะไรต่างๆครับที่เราใช้ระบบประปาอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการประชุมหารือขอมติในที่ประชุมนะครับของของชาวบ้านนะครับ
อืม
ในในการ บริหารจัดการนะครับ
ค่ะแสดงว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการดูแลสระเก็บน้ำบ้านถั่วแปบแห่งนี้
ครับผม
ค่ะ ตั้งแต่มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่บ้านเราจนถึง วันนี้นี่กี่ปีผ่านมาแล้วคะเนี่ย
รวมถึงปีนี้สี่สี่ปีครับ
สี่ปีที่ผ่านมาผลที่ทางชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนได้เห็นเป็นรูปธรรมมีอะไรบ้างคะ
เอ่อเห็นเป็นรูปธรรมก็ ชาวบ้านก็ ไม่ต้องหวั่นในเรื่องการที่จะขาดแคลนน้ำครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็ ถึงจะสร้าง รายได้ให้กับชาวบ้านด้วยแล้วก็ลดรายจ่ายในการ ซื้อของอย่างเช่นผักหรือ การทำอาหารให้สัตว์นี้ก็ลดรายจ่ายลงได้เยอะ
ค่ะ
ครับ
อืมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นที่ประจักษ์จริงๆว่าน้ำเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตในการสร้างชีวิตแล้วก็ต่อยอดไปถึงกิจกรรมอื่นๆด้วย
ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณกำนันชัยวัฒน์ขอสินกลางนะคะกำนันตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็เล่าให้ฟังถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับครับผม
สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งศูนย์ ค่ะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งศูนย์ Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะรวมไปถึงทาง Facebook ของสำนักงานกปรด้วยค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจพักได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ